นางเอกซุปตาหายหน้าหลายวันที่แท้ไปใช้ชีวิตปฏิบัติธรรมที่ต่างจังหวัด ยกให้เป็นนางเอกที่นอกจากสวยรวยและเก่งมากๆแล้วยังจิตใจดีและใจบุญมากๆสำหรับเบลล่ารานี โดยเธอมักเผยความเคลื่อนไหวเข้าวัดทำบุญใหญ่อยู่บ่อยครั้ง และล่าสุดเธอหายไปสามวัน รู้แล้วว่าหายไปไหน โดยสาวเบลล่าได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว แอทเบลล่าแคมเปญเผยโมเมนต์ที่ไปปฏิบัติธรรมเป็นเวลาสี่วันสาม คืนณวัดป่าเมตตาคีรีจังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะ โดยเธอก็ได้ระบุข้อความไว้บอกว่า สี่วันสามคืนณวัดป่าเมตตาคีรีจังหวัดชัยภูมิ ขอบพระคุณพระอาจารย์จรัสและกัลยาณมิตรทุกคนสำหรับช่วงเวลาดีๆค่ะ น้อมนำบุญส่งถึงทุกๆคนนะคะ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างคอมเมนต์อนุโมทนาบุญจำนวนมาก